สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนคันรั้งให้กับเจ้า Benelli M4 ของเรากัน ถามว่าคันรั้งเดิมของมันเนี่ยดีไหมดีเราสามารถขึ้นลำด้วยนิ้วก้อยได้ง่ายๆเลยไอขนาดอะได้แต่ผมไม่ชอบ curve มันนะครับเห็นไหมว่ามันจะเป็นการบานปลายใหญ่ๆตันๆไปเลยอะจะดีกว่าผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนมันวิธีการจะสังเกตได้ว่ามันหมุนได้ใช่ไหมครับเราหาองศานิดนึงนะครับบิดแล้วก็ดึงมันก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้เลย อีกครั้ง เห็นไหมมาดูอันที่เราจะเปลี่ยนนะครับ คันรั้งจาก TARAN TACTICAL เทียบขนาดอันนี้จะเป็นแท่งตรงๆนะฮะอันนี้จะมี curve มีเว้ารูปร่างจะคนละอย่างเลยนะครับ อย่างว่าถ้ามันเหมือนกันผมจะเปลี่ยนทำไมถูกไหมมีจุดนี้จะให้ดูนะครับส่วนที่เป็นเขี้ยวล็อกอันเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นแบบ360องศาเลยเห็นไหมมันจะหมุนได้รอบด้านอันนี้คือข้อสังเกตใหญ่ที่สุดที่ผมไม่ชอบในคันรั้งเดิมนะครับเพราะว่ามันหมุนได้มาดูของ Taran จุดล็อกมีแค่จุดเดียวนะครับใส่ปุ๊บมันจะหมุนไม่ได้เลยนะฮะใส่ด้านไหนไปก็ได้นะครับแล้วก็กด แล้วก็หมุนครับมันจะมีล็อก เรียบร้อยหมุนไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โหคือลำโคตรง่าย มันสบายนิ้วกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าอันใหญ่มันแบบมันเกะกะนะฮะแล้วมันก็รู้สึกติดขัดไปหมดเลยแต่นี่ จับองศาไหนก็ได้ โคตรดีอ่ะ และขนาดที่เล็กของมันเนี่ยเวลา ที่เรา reload ใส่กระสุนเข้าไปใช่ไหมแล้วเรากดปิดช่องเนี้ยบางทีเราเอามือหลบลงมาไม่มากพอแล้วตุ่มเดิมมันใหญ่อะ ไอเนี้ย มันจะหนีบนิ้วแต่นี่ด้วยความเพรียวบางของมันนะครับสมมติ reload ปุ๊บกดมันรู้สึกไม่ต้องเอานิ้วหลบเยอะอะนะครับกดยังไงก็ได้อะแล้วเวลามันปิดมามันก็ไม่โดนนิ้วเรา เนี่ยสมมติ reload กดเห็นไหมมันโดนนิ้วผมบ่อยมากนะครับอย่างว่าฝึกฝนไม่มากพอแต่ ในเมื่อเราอัปเกรดได้เราก็เปลี่ยนดีกว่านะครับ โคตรดี ว้าว โคตรชอบครับเดี๋ยวไปลองยิงที่สนามกัน